ประจำปีการศึกษา 2568 โรงเรียนภัทรบพิตร นางสาวพัชริยาสีแดง นางสาวเกษรเต็งเมืองปัก นางสาวธิดาการฟองสะอาด นางสาวศิรพัฒสรสมงรำ นางสาวกิติยาเกียงรำ นางสาวนริศราทองสะอาด นางสาวปัทมาวดีตุยยรำ นางสาวพลภาจันโสภา นางสาวพิมยาดายาประโคน นางสาวสิริรัตน์โอรสรำ นางสาวอนันตยาจันประโคน นายสุพนิษฐ์คงสุข นางสาวนิโลบล ปรินทอง นางสาวพิมลพัฒน์กระชิมรำ นางสาวรัตนพรภักดีล้น นายภูพินสุขพินิจ นายอัครพลสำเริญรำ นางสาวปาริชาติตระกูลรำ นางสาวหยาดทิพย์อินศรี นายธราทิพย์ดาศรี นางสาวชลกรไทยยารำ นางสาวปลายฝนเผด็จสุริยา นางสาวสุนิสาดอกไม้ นางสาวอลดากมลวิสุวรรณ นางสาวอรกัญญาปโลมลำ นางสาวเกวลินมาศรักษา นางสาวเนชนกสุขชู นางสาวสุภสุตาคารำ นางสาวสิดารัตน์ครุฑรำ นางสาวสุนีรัตน์บำเรอโสม นางสาวหยาดทิพย์แปะประโคน นายกันติชาสีทอง นายภัคไพศาลธนากร นางสาวสอนสวรรค์คงดี นายธนรัตน์ดวงพรม นายอลงกรณ์สมบูรณ์ นายนนทชัยโอดรำ นางสาวสิรินยาแวดล้อม นางสาวสิมาพรวงจันทร์ นางสาววิชุดารักษา นายภัทราวุฒิกุมรำ นายภูทะเนศเปลี่ยนกลาง นายสราวุธคำสัตย์ นางสาวปานิดาหมายรักกลาง นางสาวปานชนกชัยหลา นางสาวพิยดาวโรรัม นางสาวมลิวันแก้วศรี นางสาวมนทิยารัตน์ครุฑรำ นายณัฐกรอัศวพิชยโชติ นายสรกิจแก้วศรี นางสาวชลิตานโรรัม นางสาวอนัญญาอินตปัญญา นางสาวณัฐธิดามานศรี นายอนุพงษ์ชัยโพ นางสาวพันธิรานนท์ศรีพัก นางสาวเพ็ญพิชาสีขาว นางสาวกชกรแป้นประโคน นางสาวดารินใจกล้า นางสาวตวิสาสุลินบูรณ์ นางสาวพันนิตาการเพียร นางสาวมุกดาอุ่นรำ นางสาวสันสินีเรืองรำ นางสาวสุธิดาศรีวิเศษ นายจิรพัฒน์คาร นายทิติพงศ์โควาคา นางสาวปาลิตาศรีรังกูล นางสาวพิมมาดา เรืองรำ นายปุญญวี จินดาศรี นายระพีวิทย์ จรรรำ นางสาวสุภาวรรณ จินใจงาม นางสาวรัตนา ก่ำแก้ว นางสาวรุ่งอรุณ เดชารำ นางสาวชนัญญา กิริรำ นางสาวอินทิชา ณโรรำ นางสาวสุนันทินี วิโสรำ นางสาวนภัส อุไรมาน นางสาวธาราทิพย์ การเพียร นางสาวบงกฎมาศ จันแก้ว นางสาวสุนิสา ประดิษฐ์ประสบ นายณัฐวุฒิ สีขาว นางสาวรวิยาดา เสาสูง นางสาวกรกนก พรหมวาสี นางสาวดารารัตน์ กะรำ นางสาวบุษกร อาญาเมือง นางสาวปิยพร สิริมา นางสาวสสิประภา ยอดเพชร นางสาวสิริภัทรา นานอก นายธนพัฒน์ เครืองรำ นายพสิทธิ์ เมรำ นายพุทธินาถ กการำ นางสาวชนิการ เรืองรำ นายจิรพงษ์ ระเมาะอา นางสาวมาริสา กึ่นออย นางสาวนริศรา รัตนศรี นางสาวเอมมาลี เครือธนา นางสาวชัญญนุช รุ่งเรือง นางสาวบุษริน จันแจ่ม นางสาวสรันรัตน์ชัยรำ
หนูเก็บผ้าด้วยหนูเตะผ้าด้วย
นายจิรพัฒน์ เกิดช่อ
หนูเตะผ้าให้หน่อย
นางสาวจิราพร จรรำ
นักเรียนเก็บผ้าให้หน่อย
นายก้องภพอินรำ
เก็บผ้าตรงนู้นด้วยลูกเก็บผ้าด้วย
นายจิรเมธ รักษา นายธินพัฒน์ ทนโนนแดง นายวงวิสิทธิ์ จันประโคน นางสาวปรารถนานกโยธิน นางสาวปาริฉัตร ปลั่งกลาง นางสาวสุรีรัตน์ อาจทวีกุล นายชลธร ชินนารัตน์ นายภาคิน สมิรำ นายกิตินนท์ ชัยศรีรำ นายณัฐพงษ์ โชติช่วง นายรพิพัฒน์ รีกประโคน นางสาวสุภาวดี แขรำ นายวุฒิไกร พรหมประโคน นางสาวสิริมา หอมขจร นางสาวออนอุมา เจริญรำ นายธนกิจ วะรำ นายวัชรพล จ่ายนอก นางสาวรัตนาพร ธัญพรโสพล นางสาวกมลวรรณ พุทธพัฒน์ นายรัชพงษ์ เอี่ยมสุดใจ นางสาวสุวลักษณ์ เกรำ นางสาวอรสา นินไทย นางสาวพมลวรรณ ชื่อมี นายเกียรติศักดิ์อุไรรักษ์ นายชยานันท์ อาญาเมือง นายทรงวุฒิ เนืองล่า นายธนากร กวีกมลชาติ นายพิพัฒน์กองรำ นางสาวนภัสสร เรืองรำ นางสาวอาลิสา ครุฑรำ นายภาสกร ชุ่มรำ นายรัชชานนท์ คชเสนี นายชิติพัฒน์ พลอยรำ นายธัญกร แสวงสุข นางสาวสุกัญญา จากสาร นางสาวดวงหฤทัย แซ่เติ๋น นายชยพล กุมรำ นายธนกรแซคเอ็ดเวิร์ด ลอสัน นางสาวศิรพัฒสร ไกรสอน นายกันทวี มาราสา นายทรงศักดิ์ เนืองล่า นางสาวอรพันธ์ เวียงคำ นายณัฐวุฒิ วงหนูแพนา นายธนกร รักษา นายปฏิภาณ เกรัม นายสุภกร วรรณเวช นายสรยุทธ
เก็บผ้าด้วย
ชะโงกรำ
เก็บผ้าด้วย
นางสาวพิมรตากรดรำ
นักเรียนเก็บผ้าให้หน่อย
นางสาวกมลชนก
ผ้าที่มันเปิด นักเรียนผมอ่ะ
เชียงลา นายวัชระ สวนเพชร
นักเรียนเก็บพรมให้ด้วย
นางสาวทิติการ ด่านแก้ว นายสุรวี รอดมา นางสาวอลิสาเจสสิก้าไรท์ นายปังกร แก้วโกย นายกิติเดช จันประโคน นางสาวณัฐินี ปิ่นสกุล นางสาวพิมชนก ชัยรำ นางสาวสุนันทา เหวยรำ นางสาวสุภัตรา ประพรม นายธนพัฒน์ พึกขุนทศ นายธรวัฒน์ สุกรี นายธวัชชัย รอบรู้ นางสาวโชติรส ประเสริฐศรี นางสาวจุฑารัตน์ สิริจันทร์ นางสาวปพิชยา อารักษ์ นายอานนท์ ยืนยง นางสาวธิตาพร เยรัม นายฤทธิลงค์ ไทยยารัม นางสาวปวีนา แป้นประโคน นางสาวกมลชนก ดับทุยวัฒน์ นางสาวกรกนก ยาประโคน นางสาวกัลยาณี เรืองรำ นางสาวชุติการ แก่นงูเหลือม นางสาวซากุระ อิชิมูระ นางสาวนิชาการ ธนจินดานันท์ นางสาวทานทิพย์ มณีรัตน์ นางสาวน้ำฝน ไพศรีสาร นางสาวนิพาดา หอระบัน นางสาวปานิสรา อาญาเมือง นางสาวภัทรภัสสร เพชรวัฒนา นางสาวภัทราพร เครืองรำ นางสาวมินตรา แป้นประโคน นางสาวมุทิตา สาสินแก้ว นางสาวสาวภา โอชำรำ นางสาวอัญญานี ธรรมดา นายภูสิทธิ์ ราชนิรัมย์ นายเมธา ธีระเมธานันท์ นายเอกพจน์ บุตรศาสนา นางสาววรรณวรี บุตรหลิน นายอำนาจ แปลกรำ นางสาวปัญญพร บุภาวาส นางสาวณัฐวดี ผลคูณ นายวีรพัฒน์ อินพิทักษ์ นายธนพล กุมรำ นายภูตะวัน ศรีวัน นางสาวพนิชา พายสูงเนิน นางสาวมริธิดา ช่อกระเสม นางสาวธิดาพร คุ้มครอง นางสาวนภัสสร กัลยารักษ์ นางสาวอริสรา อ้นโต นายเจษฎาพร ตะบองเพชร นางสาวกมลทิพย์ นิเรียงรำ นางสาวกัลยาณี จานรำ นางสาวจุฬาลักษณ์ พุ่มรักษา นางสาวช่อฟ้า เสม็ดดี นางสาวชิสนุชา หลอมประโคน นางสาวนิสาชน ดุมนิน นางสาวปวริสา มีเพียร นางสาวภาสินี ทองประโคน นางสาวรัชยา นงนวล นางสาววรรณสา ทรงรำ นางสาวสุภักษร บุรินรำ นางสาวสุชาดา นินนนท์ นางสาวอาลิตา อาบรำ นายนนทวัฒน์ วิชิตรำ และนางสาววรรณิสา วิเสรำ